ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สวัสดีค่ะข่าวค่ำช่องวันกับปาล์มนิติรัตน์บัวจันทร์นะคะวันนี้ต้องตามกันเรื่องใหญ่ค่ะของกรณีคดีเสือดำที่ตามกันมานานกว่า3ปีนะคะวันนี้มาถึงชั้นศาลฎีกาแล้วเจ้าสัวเปรมชัยกับพวกก็ต้องโดนไปนะคะทั้งเรื่องของการจำคุกแล้วก็จ่ายเงินซึ่งเป็นค่าชดเชยค่าเสียหายด้วยศาลฎีกานัดอ่านคำพิพากษาในคดีเสือดำมีนายเปรมชัยกนสูตรกับพวก3คนเป็นจำเลยนะคะต่อสู้กันมา3ปีล่าสุดศาลพิเคราะห์เห็นแล้วว่าฎีกาของจำเลยทั้ง3ฟังไม่ขึ้นค่ะไม่มีเหตุต่อการรอลงโทษ ก็มีคำสั่งยืนตามศาลอุทธรณ์นะคะจำคุกนายเปรมชัย2ปี14เดือนนายยง2ปี17เดือนนายธานี2ปี21เดือนโดยไม่รอลงอาญานะคะพร้อมทั้งให้จ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายด้วย2ล้านบาทส่งตัวทั้งหมดเข้าเรือนจำทองผาภูมิทันทีในขณะที่นายประยุทธ์เพชรชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกว่าต้องชื่นชมทีมสอบสวนนะคะที่รวบรวมพยานหลักฐานได้แน่นหนา
อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาของ
จนนำไปสู่การทำสำนวนคดีที่ครบถ้วนและสามารถส่งฟ้องศาลได้ค่ะ
ศาลคดีเสือดำอย่างไรอยากขออนุญาตเรียนเชิญท่านอิทธิพลทำงานอย่างทุ่มเท ของทั้งฝ่ายผู้กล่าวหาคือเจ้าหน้าที่ของอุทยานนะครับ ที่เป็นคนเริ่มต้นในการที่จะดำเนินการกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ส่วนที่สองก็ต้องขอชื่นชมทางท่านพนักงานสอบสวน ที่ทำสำนวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน พยานหลักฐาน รอบคอบรัดกุมแน่นหนานะครับ
นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกมาจากจังหวัดราชบุรีนะคะมีภาพของพระสงฆ์รูปหนึ่งเข้าไปให้เจ้าสำนักพิธีแก้คุณไสยค่ะหลังจากที่พระรูปนี้เนี่ยเชื่อว่าถูกทำของใส่มานานกว่า 20 ปี ตามภาพที่เห็นเลยนะคะพระรูปนี้ร้องเสียงดังลั่นคลิปนี้มีความยาวประมาณ 15 นาทีแล้วก็แน่นิ่งลงไปนะคะตำรวจฝ่ายปกครองก็ลงพื้นที่ไปที่สำนักวิมานอสูรของอาจารย์ขุนกวีศรีสยามค่ะอาจารย์ขุนกวีก็บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดเมื่อ 4 ธันวาคมส่วนตัวศึกษาเรื่องนี้แล้วก็มีคนให้การยอมรับนับถือกันมานานแล้วค่ะโดยส่วนใหญ่คนที่มาเพิ่งจะรักษาจากแบบแผนปัจจุบันมาแล้วทางเลือกอื่นมาแล้วแล้วก็รักษาไม่ได้นะคะก็เลยมาหาที่นี่แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ได้ทำเป็นธุรกิจค่ะ
เขาท่องคำนี้ภาวนาทีนี้ผมสร้างสำนักแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้นะแต่สุดท้ายมาดวงชะตามันตบให้ผมมานั่งเป็นอย่างนี้ จริงๆผมก็เลยต้องมาเป็นแบบนี้ เข้าใจแล้วคนมันเขาโทรหาผมเนี่ยไม่ต้องอะไรมากอะโทรศัพท์ผมเนี่ยวันหนึ่งเขาเป็นพันๆสายเนี่ยตั้งไว้เนี่ยคนเนี่ยเห็นไหมโทรเข้ามาเนี่ยคือแบบอาจารย์เดือดร้อนแรงต่างแล้วผมไม่ช่วยจะได้
วันนี้สบคแถลงพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มอีก 2 รายนะคะ เป็นหญิงไทยอายุ 36 ปีและ 46 ปี เดินทางกลับจากไนจีเรียเข้าประเทศไทยเมื่อ 24 พฤศจิกายน ในรูปแบบของการกักตัว ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR นะคะ พบเชื้อตั้งแต่วันแรกที่เดินทางมาถึง แล้วก็อยู่ในระบบกักตัวจนครบค่ะมีการแสดงอาการออกมาน้อยมากนะคะ หายดีกลับจากการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผลเนี่ยเป็นการตรวจย้อนหาสายพันธุ์นะคะว่าเป็นสายพันธุ์อะไร แล้วก็เพิ่งมาผลออกเนี่ยแล้วก็รายงานให้กับเราได้ติดตามกัน ขณะที่โฆษกรัฐบาลบอกว่านายกมั่นใจนะคะว่าประเทศไทยจะสามารถรับมือได้ทุกสายพันธุ์ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นจะต้องปิดประเทศหรือว่ามีการล็อกดาวน์นะคะ วันจันทร์หน้านี้จะมีการหารือเพิ่มเติมกันด้วยค่ะ ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะคะที่บอกว่าตอนฝนตกน้ำท่วมก็ท่วมกันเต็มที่แต่พอน้ำลดลงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นดูภาพพร้อมกันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมน้ำมันกัดเซาะริมตลิ่งแบบนี้นะคะบ้านเรือนของชาวบ้านในตำบลนาเลิงอำเภอเสลภูมิร้อยเอ็ดค่ะอยู่ติดริมตลิ่งแม่น้ำชีนะคะดินเนี่ยค่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆ แล้วไปทำให้บ้านของชาวบ้านสองหลังทรุดตัวลงไปนะคะชาวบ้านบอกว่า ดินเนี่ยเริ่มทรุดตัวลงหลังจากที่น้ำท่วมน้ำตอนท่วมเนี่ยขึ้นมาเร็วมากเวลาลดก็ลดลงเร็วมากแล้วบ้านเรือนอยู่ใกล้กับสะพานข้ามลำน้ำชีระหว่างอำเภอเสลภูมิกับอำเภอทุ่งเขาหลวงซึ่งลักษณะตรงนี้เนี่ยมันเป็นคุ้งน้ำค่ะน้ำทางหนึ่งเนี่ยก็พุ่งเข้ามากัดเซาะดินแล้วตอนที่น้ำลดลงเร็วเนี่ยมันก็เอาดินส่วนหนึ่งเนี่ยค่อยๆออกไปแล้วด้วย ล่าสุดทางนายกอบจ.101นะคะก็สั่งการให้ฝ่ายกองช่างนำเครื่องจักรกลหนักเข้ามาแก้ปัญหาป้องกันความเสียหายนะคะแล้วก็กำชับดูด้วยว่าถ้าเกิดว่าจุดไหนตรงไหนมันมีแนวโน้มกัดเซาะแบบนี้อีกชาวบ้านจะเป็นอันตรายให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยดูแลไปช่วยอพยพชาวบ้านออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ ไปที่ชลบุรีกันค่ะคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งมาอ้างขี่รถผ่านหน้าบ้านบ้านหนึ่งบอกป้าเนี่ยลุงให้มายืมบันไดเขาให้ยืมไม่นานแล้วแล้วก็เอาบันไดนั้นหนีหายไปเลยค่ะ นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูนะคะว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ ขี่ผ่านหน้าบ้านนี่มาปุ๊บเอ๊ะอ้าวกลับมาอีกทีเหมือนเห็นอะไรบางอย่างหลังจากนั้นเขาจอดรถ ลงไปคุยกับคุณป้าเจ้าของบ้านคือคุณป้าประคองแล้วก็เดินเข้าไปไปบอกว่าเนี่ย คุณลุงลุงสมอยู่ไหม ลุงสมไม่อยู่แต่เนี่ยลุงสมมาให้ยืมบันไดเอาไว้นานแล้วเนี่ยเพิ่งจะมาเอาป้าก็คิดว่าถามเหมือนรู้จักรู้จีกันดีเลยนะคะ ก็ให้บันไดเข้าไปแล้วผู้ชายคนนี้ก็เนี่ยแบกบันไดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ แล้วตัวเขาเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย แล้วก็ไม่ได้เอาบันไดนี้มาคืนนะคะ คุณลุงกับคุณป้าเจ้าของบ้านบอกแบบนี้ค่ะว่าบันไดที่ถูกหลอกเอาไปนี้นะมูลค่าราคามันอยู่ที่สัก 2,000 บาทมารู้ตอนไหนเราว่าตกลงเขาไม่ได้ยืมเนี่ยก็คือตอนที่คุณลุงสมกำลังจะไปสวนมะนาวจะเอาบันไดเนี่ยขึ้นเก็บมะนาวก็ถามป้าว่าบันไดไปไหนล่ะถึงมารู้จริงๆว่าอ้าวลุงสมไม่เคยได้ให้ใครมายืมเลย คุณป้าบอกว่าผู้ชายคนนี้รูปร่างท้วมๆนะคะมาถามเหมือนรู้จักกันก็คิดว่าใช่ก็เลยให้เขาเอาไปง่ายๆแบบนั้นเลยอะค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับวันที่บันไดหาย
ก็เนี่ยป้าก็จะนั่งทำกับข้าวนี่แหละ
อ๋อ
นั่นแหละแล้วมันก็มายืนอยู่นั่นแหละมองฝาแล้วแดดมันกำลังนั่นเลยนะ
อ๋อแดดมันแทงตาเนาะ
มันแทงตาแล้วตาเราก็ไม่ค่อยจะเห็นเลย
เราก็ไม่ค่อยตาก็ไม่ค่อยดีด้วยเขามาเข้ามานี่เขามาบอกยืมบันได
ยืมมันได้บอกลุงไปไหนก่อน
อื
ลุงไปไหนบอกเขาไปเก็บมะนาว
ม อืม
ลุงสมด้วย
อ๋อเอ่ยชื่อด้วย
ชื่อด้วย
โอ้รู้จักชื่อกันอย่างดีนะคะทีนี้คุณลุงสมบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันคนที่เอาไปอ่ะรู้ตัวแล้วเนี่ยรีบเอาบันไดมาคืนจะไม่เอาความอะไรเลยนะแต่ถ้าเกิดเดี๋ยวไม่เอามาคืนแจ้งความเอาผิดแน่นอนค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักกันก่อนนะคะแล้วก็กลับมาติดตามข่าวค่ำช่องวันช่วงที่2ค่ะ